การผ่าตัดเส้นเลือดขอด จากที่เคยกล่าวมาครับว่าการรักษาเส้นเลือดขอดเนี่ยเราสามารถทำได้สี่วิธีคือการฉีดยา การผ่าตัด การใช้พลังงานความร้อนนะครับ ซึ่งการใช้พลังงานความร้อนแล้วแต่แหล่งว่ามาจากไหน ถ้าแหล่งพลังงานความร้อนมาจากคลื่นวิทยุ เราเรียกว่าวิธีคลื่นวิทยุ ถ้าแหล่งพลังงานความร้อนมาจากเลเซอร์นะครับเราก็เรียกว่าคือวิธีการรักษาแบบเลเซอร์ วิธีต่อมาคือการใส่กาวเข้าไปในหลอดเลือดนะฮะซึ่งทำให้ซึ่งจะใช้ภาษาเรียกว่าใช้สารยึดเกาะหลอดเลือดครับ จะทำให้หลอดเลือดที่โป่งออกนั้นติดกัน นี่ลองมาดูนะครับ บทที่แล้วเนี่ยผมได้กล่าวมาในบทก่อนหน้านี้เรื่องของการฉีดยา ลองมาดูสิครับว่าการผ่าตัดซึ่งเราทำมานานเนี่ยแล้วนะครับว่าเขาทำกันยังไง ลองมาดูนะครับ เรียกว่าเป็นต้นแบบของการรักษาเชียวละครับ ก่อนจะมีการรักษาโดยวิธีไม่ว่าจะเป็นใช้พลังงานความร้อนเลเซอร์คลื่นวิทยุหรือการใช้กาว เส้นเลือดขอดนะครับ จากภาพเนี่ยเห็นว่าเกิดจากลิ้นหลอดเลือดที่ปิดไม่สนิทแล้วก็ทำให้มีการไหลของเลือดเนี่ยไหลย้อนจากข้างบนลงมาข้างล่างทำให้มีความดันสูงทำให้เส้นเลือดเนี่ยคดเคี้ยวนะฮะพอมีเลือดท้นออกมานะคดเคี้ยว แล้วก็โป่งออกมาแล้วก็เห็นจากใต้ผิวหนังครับดังภาพนะครับเดี๋ยวมีเส้นเลือดขอดโป่งขนาดใหญ่ให้เห็น